โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็ มากันที่ Pokemon Brick Bronze นะผม นี่เป็นช่วงรองสุดท้ายครับผม ใช่แล้ว อาจจะเป็นรองคลาสสุดท้ายครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเราหลังจาก ตีบนเรือนี้สำเร็จก็คือเราจะต้องไปลงเหลียวครับผม ไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาและในการ โอ้เจอปลาหมึกผี ตัวนี้เก่งนะปลาหมึกผี Special Attack กับ Special Defense จัดว่าดีครับผม แต่ถ้าเจอกายภาพอาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แนะนำไปเลี้ยงนะครับผม เก่งนะทัวผี คิดว่าแนะนำมอนช่วงฮาโลวีนละกันเนาะอันนี้มันอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ พาสเซนมึงอยู่ไหน What อะไรกันครับเนี่ย <laughs> เล่นเรียงเทรนเนอร์เนี่ยนะเพื่อน โอ้ ไอ้นี่มันไม่หันมา อะไรเนี่ย ช่วยอธิบายหน่อยสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่ไง หัวหน้ายิมอยู่นี่ มา save เลยแล้วกัน เผื่อหลุด ผมก็ไม่เข้าใจแม่งว่ามันเกิดอะไรขึ้น <laughs> ดูเหมือนฉันจะทำให้นายตกใจนะ ตกใจมากเลยเนี่ยโอ้โห คือแบบไม่มี puzzle เลยเหรอ puzzle ออกจะดี โอ้ แม่ดูเหมือนนายจะไม่กลัวฉันเลยนะ โอ้ไม่กลัว กูแล้วกูไม่ตื่นเต้นด้วย <laughs> นายคงจะเป็นเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งมากเลยนะ ฉันเป็น gym leader ของเมืองนี้แหละ นายเรียกฉันว่ากัปตันบี ในหน้าที่แห่งนี้ ฉันใช้โปเกมอนผี และฉันรักกันมันมากเลยนะ ถ้านายอยากจะ ปราบฉันแล้วก็ฉันจะยินดียกสมบัติให้นายเลยนะ แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะว่าเจ้าเทรนเนอร์ ฉันอาจจะไม่ง่ายนะ ง่ายไม่ง่ายก็น่าจะเก่งพอสมควรนะผม เพราะว่า มันใส่ของนะผม เสียงเพลงไม่ลิขสิทธิ์ก็เปิดได้ครับผม โอ้ไม่ เปิดประเดิมด้วยเฮด ใส่คัดครับผม เดี๋ยวนะ ตายเลยเหรอ ไม่ใช่ว่ามึงใส่แซดเหรอ <laughs> เดี๋ยว ไหนว่ามึงใส่ของไง อะไรกันครับเนี่ย อ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกัน กูไม่กลัวพืชอะ อ่ะเอาทรายตอดไปก่อนเผื่อเจอเซต เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยนัสซี่พอร์ต ปกติมันจะไม่นัสซี่พอร์ตไม่ใช่เหรอนั่นไงเรียบร้อย ล่วง หรือว่ามันถอดไอเทมออกวะกูไม่เข้าใจเลย สปิริตทุมจะใส่แอปเปิลนะไม่รู้ว่ามึงจะเอาไอ้นั่นออกหรือเปล่าถ้าเอาออกนี่ ง่ายเกิน ง่ายเกินอ่ะ นะแปลงร่างเมกาเลยแล้วกันนะ ด้วยส่วนหัวใจของฉัน ขอมอบรับพลังด้วยหัวใจของฉัน แปลงเป็นเมกา สักกะพันนะ สักกะพันต่อยแฟรี่ซึ่งก็ไม่ ค่อยได้ผล อันนี้ตายเลยไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าเป็นธาตุเดียวกับแฟรี่อยู่แล้ว จริงๆจะเป็นมุ Hyper Voice นะแต่ผมไม่ได้บีทมาครับ ไม่รู้ติวเตอร์มันจะให้เรียนป่ะนะเดี๋ยวผมต้องเคลียร์ยิมนี้เสร็จแล้วต้องไปเรียนกับติวเตอร์ครับผม โอเค ต่อไปเป็นไอหมวก มันจะกดเทล่าไฟฟ้าไหมเนี่ย จะบ้าเหรอนี่มันยิมผี <laughs> ติดเป็นไหมนั่นน่ะ ไม่ติดครับอย่ามาติดอะไรโง่ๆแถวนี้ มันคลิปสั้นเลยนะโอ้โหแทนที่มึงจะมี puzzle ให้มันแบบลุ้นระทึกให้คลิปกูยาวนิดนึงแต่แม่งไม่ใช่ครับแม่ง ถอด puzzle ออกไม่เข้าใจกับเกมนี้เลยครับ เดี๋ยวมันคงปรับไปแหละกูว่านะมันคงเอาคืนมาแหละถ้ามันเห็นคลิปนี้นะ ทำอย่างมันจะดู เอา puzzle โจรสลัดออกกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้ที่มันหมุนไปหมุนมานั่นแหละแม่งสนุกจะตาย กด Z แม่งเลยระบายอารมณ์ Z Power ไป ฉีดน้ำนี้เลยครับ พี่ครับเอา Z มาจากไหนครับ ผมทำคลิปแยกไว้แล้วครับผมเป็น คลิป Z นะผม แต่ไม่รู้ทุกคนจะได้ดูว่านะจะได้มีโอกาสกลับมาดูไหมเพราะว่าถ้าผมเสร็จลีกแล้วอาจจะ ไม่สอนแล้วก็ได้แต่ผมรับปากทุกคนแล้วว่าผมอยากจะสอนนะ มันคงยังเป็นไอชิลฟอร์มใช่ไหมเนี่ย มันจะ Secret Sauce ใส่เพนกวินป่าวะ มัน buff แล้วนะน่ะ Surf อีกทีหนึ่งไม่ว่า ไม่ sneak มันมี sneak ไม่ใช่เหรอ หรือมันถอดออกไปว่ากูไม่เข้าใจกับมึงจริงๆไอ้ยิมนี้ อะไรกันเนี่ย โอ้ ยามิลามิ เกมจะง่ายครับถ้ามีแฟรี่อยู่ในทีมครับผม เกมอาจจะง่ายเล็กน้อยนะครับ แปลงร่างเมกาครับผม แทนที่ว่ามึงจะโยนวีโอวิปใส่หรือไม่ทำหาอะไรซะก่อนเพื่อ ให้ศัตรูมันติดสถานะแล้วมึงค่อยแปลงเมกาก็ได้เป็นกูกูไม่ทำอย่างนั้นนะ เพราะยามิลามิถ้าไม่เมกามันจะแพงสเตอร์นะครับ แต่มึงแปลงแล้วมันก็ไม่ การบูนบาร์ได้หรอก โอ้ นายไม่กลัวฉันเลยเหรอ นายปราบฉันได้ยังไง นั่นน่ะสิ โจรสลัดอะนะ สักวันหนึ่งเขาก็ต้องมีโอกาสเหนื่อย แล้วก็มอบสมบัติได้นะ ฉันไม่สามารถ ทำอย่างนั้นได้เลย ฉันอยากให้นายเอาเข็มกัดสำหรับเอาชนะการฮอลโลในครั้งนี้ เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> Hunted Bat ทำไมมันเป็นคันทัสแบท เพิ่มเติมคือสีชมพู มันต้องเป็นสมอเรือนะ แล้วก็เอา TM ไปด้วยนะ มันเป็นท่าผีอะนะ มีโอกาสติดครีข้อด้วย ซึ่งมีนามว่า Shadow Claw ไงล่ะ โอเค เขาก็บอกว่า โดย ทั้งหมดแล้วนายได้เข็มกลัดทั้งหมดแล้ว ทีนี้นายก็ไปที่โรเลลีกแล้วนะ ที่ลีกนะ จะมีเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งมากๆ จะคอยทดสอบนายและเอาชนะจนถึงเป็นแชมเปี้ยน ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมล่ะ อาจจะเป็นนายก็ได้นะ ฉันหวังว่า ฉันจะรอที่นี่ ขอให้นายโชคดีนะ ฉันแน่ใจอยู่แล้วแหละว่านายจะต้องเป็น เข้าไปในลีกได้ โอเค คลิปก็มันจะสั้นอยู่หน่อยนะครับ เพราะว่า puzzle แม่งไม่ยาวครับผม puzzle เป็นอย่างนี้ครับผม โอเคนะครับผม ก็ ผมขอถ่ายปกคลิปกันก่อนนะผม เฮ้ย <laughs> มันกระพริบตาด้วยมัน หน้าของผมใส่แอนิเมชันด้วยนะผมมันก็เลยแบบว่ามันจะขยับ หน้าตาหน่อยแต่ map All Star มันไม่ทำอย่างนั้นครับผม ไม่รู้ว่าทำมันไม่บอกนะ ก็เดี๋ยวผมจะแจ้งอะไรให้ทราบผมก็ เดี๋ยวอย่าเพิ่งแจ้งนะเดี๋ยวอะไรเนี่ย <laughs> บักเด็ก <laughs> ดูดิ กูว่าถ้ากูขยับอีกหน่อยกูน่าจะตก map แล้วแหละไอ้เหี้ยไม่น่าจะจมน้ำแล้วนะนั่นต้องตก map แล้ว โอเคอย่ามัวแต่เล่นตลกเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบว่าผมก็คือสำหรับคลิปนี้หลังจากผมลงไปแล้ว เดี๋ยววันเสาร์จะมีคลิป challenge นะผมไม่ challenge หรอกก็คือเดินทางไปลีกแหละเพราะว่าเทรนเนอร์ ถ้าจะ challenge คลิปยาว 100% ครับ ผมก็เลยตัดให้มันสั้นๆลงครับผมก็คือคลิปหน้าจะเป็น เดินทางถนนลีกเสร็จแล้วไปที่ จตุรเทพเลยครับผมก็คือจตุรเทพถึงแชมเปี้ยนก็คือใน คลิปสุดท้ายก็จะเป็นลงวันอาทิตย์นะผม น่าก็จะเป็นช่วงเข้าฮาโลวีนกันพอดีครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จบไปแล้วครับผมสำหรับการ challenge ยิมนะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะผมแล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปด้วยเซตนี้ครับผมมีคนคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมเล่นเซตนู้นเซตนี้แต่ว่าผมจะเล่นเซตนี้ลงลีกครับผมไม่ต้องคอมเมนต์นะโอเค ไปละแล้วเจอกันนะผมไปด้วยเซตนี้แหละ